ใช้ปัญญานำหรือความเชื่อปฏิบัตินำดีล่ะ ทำพร้อมกันให้มันสมดุลก็เยี่ยมนะ หูตาทิพย์รู้วาระจิตถอดจิตไปนู่นนี่ได้ แต่ยังมีทุกข์อยู่ มีฤทธิ์ไม่ได้แปลว่ามีปัญญานะ และไม่ได้แปลว่ายกระดับจิตได้ดีกว่าใครๆ อย่าเข้าใจผิด แม่มด หมอผี เล่นของ เขาฝึกตบะ มีสมาธิ ฤทธิ์ เขามองเห็นนู่นนี่นั่น ได้เก่งกว่าพวกเรา พวกเธอ หลายๆเท่า แต่กิเลสอารมณ์ก็มีเยอะกว่าคนปกติเสียอีกนะ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะเขาเน้นแต่ปฏิบัติเข้มข้น แต่ไม่เอาปัญญานำนะสิ สาวชุดแดงเอาแต่ปฏิบัติก็พอแล้ว บอกองค์ความรู้ขี้เกียจอ่านตาลาย เรื่องความรู้แนวปัญญาฉันไม่เก่งหรอก แต่แค่เห็นแสงปฏิบัติอย่างเดียวก็พอ แล้วช่วยคนล้างฝ่ายมืดก็ทุ่มเทที่สุดแล้ว เธอจะมาว่าฉันไม่ได้นะ ฉันไม่โอเค เมื่อเธอชอบแสง ชอบความดี ประณามฝ่ายมืด พยายามจะกำจัดพลังงานลบๆ เธอยังไม่เข้าใจอีกหรือว่า พลังงานลบนั้นเขามีประโยชน์มากมายมหาศาลต่อจักรวาลขนาดไหน รู้จักขอบคุณฝ่ายมืดบ้างก็ดีนะ ถ้างงก็หาคำตอบเอาเอง พลังลบเขามีดีอะไร ทำไมต้องขอบคุณ รู้น้อยก็งี้ล่ะ เลยเหนื่อยเยอะ ใช่ ก็คนที่เขามีปัญญา เขาแก้ที่ต้นตอ ยกจิตเราให้เหนือฝ่ายมืด ก็พ้นมืดตลอดกาล มันลัด สั่นง่าย ไม่เหนื่อย ไม่เว่อร์วน หลายคนกลัวฝ่ายมืด กลัวผีจะมาทำร้าย ผีฝ่ายมืด เขาก็เหมือนสุนัขล่ะครับ เขาเป็นพลังงานคลื่นที่ต่ำกว่าเรา เขากลัวเรานะ เขาไม่อาจทำร้ายเราได้ หากเราไม่อนุญาต หรือลด อ่า ลดรับจิตตนเองตามกลัวที่ควรจะเป็น เพราะความกลัวเป็นคลื่นพลังงานที่ต่ำที่สุด เมื่อผีหรือสุนัขจับ เอ่อ ความกลัวเราได้ กฎแรงดึงดูดจิตเท่ากันก็จะไหลเข้ามาตามกระแสความกลัวของเราเอง เราไปเรียกเชื้อเชิญเขาเข้ามาเองนะ ผีกะสุนัขก็บอกฉันก็เดินเล่นอยู่ในซอยตามปกติอยู่ดีๆ เธอมากลัวฉันเอง ฉันไม่ได้ไปทำอะไรเธอสักกะหน่อย ฉันผิดหรอ ผู้ที่ใช้ปัญญานำเขาก็จะแก้ที่ต้นตอเลย คือแก้ที่จิตเราเอง เมื่อเราไม่ลดระดับจิตให้เกิดความกลัวทุกอย่างก็จบอย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครตกเป็นเหยื่อให้กับความกลัวอีกต่อไป เรียกว่ายื่นเบ็ดให้เลย หากินได้ตลอดตามบารมีพ่อหลวง ผู้ใช้ปฏิบัตินำก็จะดุ้มดุ้มทำคือเพียงแก้ที่ปลายเหตุ หากผีหรือฝ่ายมืดมารังควานทีก็คอยกำจัดผีที แล้วต้นตอความกลัวของเราก็ไปเรียกผีตัวใหม่เข้ามาอีกไม่รู้จบ ก็จับมาล้างอีก ซ้ำซากไม่จบไม่สิ้น ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำทางจิตเที่ยวสองคนอื่นได้ เขามองภาพง่ายๆนี้ไม่ออกขนาดนั้นเลยหรือ แล้วเมื่อใครบอกทางลัดง่ายๆสบายใจ กลับโกรธไม่พอใจไม่โอเค ก็เขาเป็นผู้ที่เอาแต่ทำทำไม่ชอบแนวปัญญารองรับ ก็จะเพียงช่วยปลายเหตุ เหนื่อยซ้ำเหนื่อยซาก ต้องมาตามล้างตามแก้ที่ลบๆที่ปลายเหตุ ก็เหมือนเดินไปไหนก็คอยแต่กังวลไล่สุนัขไปทุกซอย รู้ยังไง ใช้ปัญญานำเขาดียังไง ดังนั้นใครที่ชอบอวดปลื้มกับมินินิมิตนะผม นิมิตเห็นแสง อย่างนั้นอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าตนเหนือกว่าคนอื่น หูทิพย์ตาทิพย์ ไม่ได้แปลว่าเธอมีปัญญาเข้าใจหรือยกระดับจิตเลย หากเธอยังวกวนกับจิตทวิตมิติสามสี่แห่งการตัดสินถูกผิดแบ่งแยกเขาเราเธอฝ่ายมืดฝ่ายมารอยู่ หลอมรวมสู่จิตหนึ่งได้เมื่อไหร่ประตูมิติก็จะเปิดเมื่อนั้นเอ่ย ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ